สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูดอกไม้กันนะคะ ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองอ่อนๆนะคะ นี่ นี่ สวยมากเลยค่ะ มันเป็นสีเหลืองๆ นี่นี่ก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงๆนะคะ อ่อนๆ นี่ อันนี้จะเป็นดอกสีม่วงแล้วก็สีขาวนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีออกชมพูเข้มนะคะทุกคน ปนแดงนิดนึง นี่ สวยมาก อันนี้จะเป็นดอกสีขาวนะคะทุกคน นี่ นี่ อันนี้จะเป็นดอกสีขาวกับสีเหลือง นี่ สวย นี่ดอกสีขาวอีกแล้ว นี่อันนี้สีขาวเยอะมากเต็มเลย นี่นะคะ นี่จะเป็นสีม่วงสวยมาก นี่มีแต่ดอกสวยๆไล่สีกันนะคะ จากสีเข้มไปสีอ่อนเลยนะ สีม่วง สวย ฮู้ สีเข้มมาก ไปเดี๋ยวเราพาไปดูดอกอันอื่นบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นดอกสีน้ำเงิน นี่นะคะ นี่จะเป็นสีม่วงอ่อนๆ กับสีขาวผสมกัน ไล่สี อันนี้ดอกสีเหลืองค่ะ สวย อันนี้ดอกของแฟงนะคะทุกคน นี่ อีกดอกนึงค่ะ นี่สีเหลืองแบบเหลืองอ่อนๆนะคะทุกคนไม่เหลืองมากแต่ก็เข้มอยู่ นี่อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ ไม่ใช่แบบเดียวกันที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันนะคะทุกคน เดินไปเดินมาก็เลยเห็นลูกหม่อนสีแดงค่ะทุกคน มันแดงไวจังเราก็ยังไม่รู้เลย อันนี้เพิ่งปลูกนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ